โอ้ว้าว ไม่ให้ออกไม่ให้ แตงวอยโอ้ย รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นบ้าไม่รู้ชอบคน ไป เออบึ้มเลยเต็มเลย โอเคมาแม่งเต็มที่เลยมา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  มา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  เออ ไปไกล เหมือนตัวเองเป็นบ้าอย่างนี้ไม่รู้ โอ้ย เดี๋ยวค่อยใช้ RPG ยิง
Yeah, let's go.
มา
See you later.
See you later อะไรเดี๋ยวจะไปด้วยกันเนี่ย โอ้ให้มึงรอเฉย เฮ้ย มันช่วยกดดิ เฮ้ย ไม่รู้เว้ยไม่รู้เรื่องมาก่อน มันกดประตูตรงนี้ให้ แล้วคนเปิดแม่งหายไปไหนวะ เจ๋งว่ะ เอาว่าไง ไอ้ยา เฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะเปิดอันนี้ให้ด้วยอ่ะ เออ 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 พอแล้วมั้งเนาะ แล้วยามล่ะคุณยามอ่ะ ไป เฮ้ยเซ็ง อียามมึงอยู่ไหนละอียาม อ้าวตายไปแล้ว มึงฆ่ามันใช่ไหมมึงฆ่าเพื่อนข้า มึงฆ่าเพื่อนข้า เฮ้ย อ้าวกำลังเปลี่ยนปืนโหลดอีก อ๋อ อันนี้วิ่งอย่างเดียว นั่นแหละ เซฟ โอ้ย ช่างมันเถอะฆ่ามันไปเดี๋ยวมันก็กลับมาใหม่ หมดยังวะหมดยังวะโอเคไป ไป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  โอเคไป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  ระวังไอ้แมงนี่ให้ดี ตรงนี้ถอยออกมา นี่พอมันจะพัง โอเค ปล่อยแมงปล่อยแมงปล่อยแมง ปล่อยแมงปล่อยแมงปล่อยแมง โดนแมงกัดตาย โดนแมงอัดดาบ มึงหันไปทางไหนมึงวะ ระเบิด ตุ่ม อ้าว เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เฉย มา ชอบจังเลยนะโยนระเบิดเนี่ยมึงเนี่ย เฮ้ยโอเค ลุย ยิงไปเรื่อยๆ ยิงไปเรื่อยๆ โอเคหมดละ คาดว่าน่าจะหมดแล้วฮะ โอเคไปต่อว่า ปล่อยมันสู้กันเองเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็ enjoying เสร็จแล้วก็ enjoying ไปอ้าวเฮีย แสดงว่ามันตายหมดแล้ว อ้าวเหลืออยู่ข้างในคน ฮะ เออ กูกลัวว่ามันจะมีอะไรโผล่มาหลังกูวะ มีไหม มีไหม ว้าว โอ้ไฮ <laughs> ตายอยู่ตรงนั้นแหละไอ้ซื่อบื้อว้าว ไม่โดน หนีไปไหนวะไอ้เหี้ย มาดูมันเอาตายซะมึง ไหน ไปตายซะมึง ไปตายอีกซะมึง เอาลวงมาข้างล่างอีก
Minor fracture detected.
โอเค เออ เออ เอาให้ ฮะ มันไปซ่อนตรงนั้นวะ ตุ๋ม อ่าฮะ ถอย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  โอเค อ่าฮะ ไหนไอตัวปาระเบิดแม่งอยู่ไหนละ อยู่ใน ไอตัวอัดระเบิดเข้าท่อ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เหนื่อย เฮ้ย เลือด เอาเลือด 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 กระหายเลือด โอเค เออ หมุดท่อไปเหมือนเดิม เว้ย ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ
Stand back.
อ๋อ
Hello. Let's get the hell out of here.
นี่ดีกว่า นี่ดีกว่า อยู่ไหน เฮ้ย แม่งไม่ตายอีกเชี่ยเอ้ย เจ็บมันมากไป เรา มาอยู่นี่ อย่าเหยียบตัวเด้งนะเว้ย จะตามมาไหม มา มา อะไรเอ่ย โอ้ <laughs> โอเค เขาจะอยู่เท่านี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเรามาหนีตัวนี้กันนะฮะ บ๊ายบาย